พี่ครับทำไมผมใช้ไตรโคเดอร์มาแล้วไม่ค่อยได้ผลเลยอ่ะมันเกิดจากอะไรเพราะอะไร คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องไตรโคเดอร์มาตอนนี้เข้าหน้าฝนแล้วหลายๆคนอาจจะลืมไปนะว่าพอเข้าหน้าฝนแล้วเนี่ยเชื้อรามันก็จะเข้ามาลุมเล้าเราไม่ว่าจะเป็นเชื้อรา ไม่ว่าจะเป็นพวกเพี้ยต่างๆก็มีเดี๋ยวนี้จะบอกว่าเพี้ยเนี่ยมีทุกเพี้ยเลยนะแล้วก็พวกโรคราสนิมโรคใบจุดนะมีทั้งเกิดจากน้ำฝนมีทั้งเกิดจากพวกแมลงปากดูดก็มีเยอะแยะมากมายนะครับบางคนเนี่ยไม่ต้องการใช้สารเคมีเราก็จะใช้พวกสารชีวภัณฑ์ต่างๆมีหลากหลายรูปแบบหนึ่งในนั้นก็คือไตรโคเดอร์มานะครับไตรโคเดอร์มาเนี่ยผมว่าหลายๆท่านก็คงจะรู้ดีแล้วใช่ไหมว่าเขาคือเชื้อราดีเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมากำจัดเชื้อราร้ายนะครับเป็นราเขียวดีกินราดำนั่นเองนะฮะเพื่อนๆหลายๆคนก็คงรู้ดีแล้วเนาะเชื้อราไตรโคเดอร์มามี3แบบนะครับเพื่อนๆแบบที่1เลยก็คือแบบผงเอาไว้ผสมน้ำ ราดรดต้นไม้หรือว่าฉีดพ่นทางใบแล้วก็เอาไปคลุกเคล้ากับวัสดุปลูกนะครับก็คือหรือรองก้นหลุมนะครับเพื่อที่จะให้เขาต่อต้านเชื้อโรคเชื้อรานั่นเองส่วนชนิดน้ำก็ไม่ต่างกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือเขาจะผสมน้ำแล้วก็เอาไปฉีดพ่นทางใบเหมือนกันนะครับแล้วก็เชื้อสดอีกหนึ่งกรณีก็คือเอาไปผสมนะครับ กับน้ำขยายเชื้อเอาไปผสมกับปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้นะครับก็มันจะมีจำนวนของเขาอยู่1กิโลต่อน้ำ20 ลิตรหรือ200 ลิตรนะก็แล้วแต่บางสูตรนะครับแล้วก็เอาไปผสมกับวัสดุปลูกอีกทีนึงแล้วก็เอาไปหมักเพื่อให้เชื้อรานะมันเดินแล้วก็เอาไว้ป้องกันแต่หลายๆคนน่ะยังเข้าใจการใช้งานของไตรโคเดอร์มาผิดเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการใช้ไตรโคเดอร์มานะครับ ข้อ1ไตรโคเดอร์มานะครับ ไม่ควร ใช้นะครับในตอนกลางวันหรือช่วงที่แดดร้อนเพราะว่าตัวเชื้อเขาจะตายแล้วก็ ทำให้ไม่ได้ผลนะครับเพื่อนๆข้อ1นะ ข้อ2เวลานำไปผสมกับวัสดุปลูกหรือว่ารองก้นกระถางถ้าท่านใดนะครับใส่ปุ๋ยคอกลงไปด้วยหรือว่า พืชสดนะพวกหญ้าสดวัชพืชสดที่เราตัดมาใบไม้สดอะไรเงี้ยเอามาใส่ด้วยนะเราก็ใส่พวกมูลสัตว์อะไรเข้าไปแล้วทำการหมักแล้วก็ใส่ผงไตรโคเดอร์มาเข้าไปหรือผงหรือน้ำก็ได้นะครับเอาไปผสมเพื่อคิดว่าหวังว่าจะให้ตัวเชื้อเนี่ยมันเดินแล้วก็ ป้องกันระบบรากของต้นไม้ของเราอันนี้คือสิ่งที่ผิดนะครับเพราะว่าปุ๋ยคอกมันจะมีความร้อน ใบไม้สดหรือว่าหญ้าสดเนี่ยมันจะมีความร้อนไตรโคเดอร์มาจะตายนะครับคือเขาไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ไตรโคเดอร์มานะครับเขาจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้กรณีหนึ่งก็คือเขาจะนะครับกินพวกซากพืชซากสัตว์นะครับก็คือมีชีวิตอยู่แล้วก็ดำเนินไปในความชื้นไม่มีความร้อนเพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ย เว้นไว้เลยนะความร้อนข้อที่1นะครับข้อที่2ก็คือพวกปุ๋ยคอกการหมักปุ๋ยต่างๆห้ามใช้ใช้ได้ในกรณีเดียวก็คือปุ๋ยที่หมักเสร็จแล้วพร้อมใช้งานแล้วแล้วเอามาผสมแล้วก็ปลูกอย่างเงี้ยใช้ได้
Okay.
ข้อที่3สำหรับคนที่รักธรรมชาตินะครับแล้วก็ชอบกินเห็ดเป็นชีวิตจิตใจในป่าข้างบ้านหรือว่าสวนป่าของเราเนี่ยได้ทำการโรยเชื้อเห็ดไว้ไม่ว่าจะเป็นเห็ดเพาะเห็ดตับเต่าเห็ดโคนต่างๆนะครับก็คือต้องห้ามเลยสำหรับไตรโคเดอร์มาถึงแม้เขาจะเป็นเชื้อราพระเอกเชื้อราดีก็ตามแต่ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเห็ดคือเชื้อรา เห็ดที่เรากินกันอยู่เนี่ยมันคือเชื้อรานะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันก็จะไปกินเห็ดของเราหมดเลยเห็ดของเราก็จะไม่เกิดเพราะฉะนั้นถ้าใครโรยเชื้อเห็ดแล้วแล้วก็อินทรีย์จ๋าเกินไปนะป้องกันกลัวต้นไม้ของเรารากเน่าเนี่ยก็ผสมน้ำแล้วก็ไปฉีดตามสวนตามอะไรอย่างเงี้ยตามโคนต้นไม้ แบบเนี้ย ลืมไปว่าไตรโคเดอร์มาเขากินเชื้อรามันก็ทำให้เห็ดไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นใครปลูกเห็ดแล้วไม่ขึ้นลองคิดดูว่าเอ้ยเราใช้ไตรโคเดอร์มาไปหรือเปล่า ข้อควรระวังข้อที่4นะครับนั่นก็คือการใช้สารเคมีนะครับร่วมกับไตรโคเดอร์มาสิ่งนี้เป็นสิ่งต้องห้ามนะครับเพราะว่าเขาไม่ถูกกันใช้ได้คือพวกสารชีวพันธุ์นะครับชีวพันธุ์เนี่ยอาจสามารถใช้ร่วมได้แล้วก็สารจับใบเวลาเราใช้ฉีดพ่นทางใบใช่ไหมครับก็คือสามารถใช้สารจับใบเนี่ยเข้าร่วมได้เพราะฉะนั้นคนที่ใช้สารเคมีร่วมกับไตรโคเดอร์มานะครับมันก็จะไม่ค่อยได้ผลเพราะฉะนั้นคุณทำอยู่หรือเปล่า ข้อที่5ที่ใช้ไตรโคเดอร์มาไม่ได้ผลหลายๆคนอาจจะลืมนึกไปนั่นก็คือวันหมดอายุข้างซอง คือไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันจะมีอายุประมาณ6เดือนถึง8เดือนนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเวลาซื้อเนี่ยก็เช็ควันที่กันให้ดีนะว่ามันหมดอายุเมื่อไหร่นะฮะเพราะว่าถ้ามันหมดอายุแล้วแสดงว่าเชื้อตายแล้วมันไม่สามารถทำงานแล้วก็เป็นรปภ.รักษาระบบรากต้นไม้ให้เราได้นะเช็คดูวันหมดอายุด้วยนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือการเลือกซื้อไตรโคเดอร์มานะครับที่มีมาตรฐานการผลิตอย่างชัดเจนมีระบุวันเดือนปีผลิตที่ถูกต้องนะครับมันสำคัญมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ มิจฉาชีพมันก็เยอะนะฮะไม่รู้ว่าเอาอะไรผสมน้ำมาเขียวๆขายราคาถูกๆก็ซื้อกันไปนะหรือบางคนอาจจะผลิตทำเองใช้เองนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับ ในสรุปนะครับก็อย่าลืมนะครับการใช้ไตรโคเดอร์มาให้ถูกต้องมันก็จะได้ผลตอบรับที่ดีมากๆต้นไม้ของเราก็จะปลอดภัยเราก็จะมีรปภ.นะครับที่มาดูแลระบบรักษารากต้นไม้ของเรา อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญนะครับที่ใช้ไตรโคเดอร์มาแล้วไม่ได้ผลนั่นก็คือการเลือกใช้ให้เหมาะกับช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดก็คือช่วงต้นฝนแบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะบอกว่าคือเขาป้องกันเรื่องระบบรากเน่าโคนเน่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อฝนตกแบบนี้เรารู้อยู่แล้วว่าฝนมันจะตกบ่อยๆถูกไหมเราก็ไปหาไตรโคเดอร์มามาแล้วก็ฉีดเพื่อป้องกันนะครับคือตั้งป้อมปราการป้องกันไว้ก่อนเลยเมื่อไหร่ที่ รากเริ่มเน่าโคนต้นเริ่มเน่าแล้วเรา ค่อยเอาไตรโคเดอร์มามาใช้เนี่ยนั่นก็คือเขาไปเพื่อยับยั้งหรือว่า เพื่อลดนะครับความรุนแรงของระบบเชื้อโรคเชื้อรานั่นเองเพราะฉะนั้น การแก้แบบนี้จะไม่หาย 100% นะครับหรือ อาจจะแค่บรรเทาเท่านั้นช่วงที่ดีที่สุดนั่นก็คือช่วงต้นฝนและเริ่มนำไปใช้ก่อนซึ่งช่วงนี้เข้าหน้าฝนใหม่ๆหลายๆคนที่ปลูกต้นไม้อย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นไม้กระถางแบบผมนะที่ใช้มะพร้าวสับเยอะๆเนี่ยควรใช้อย่างยิ่งนะครับในส่วนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เปิดนะครับสวนใหญ่ๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นแบบพื้นที่จำกัดแออัดแบบเนี้ยพวกเชื้อโรคเชื้อรา พวก รากเน่าโคนเน่าเขาชอบนักแลนะฮะยังไงก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับช่วงเวลานะครับตอนนี้มันก็มีหลายสูตรมีทั้งอย่างผมซื้อมาเนี่ยมันก็คือเป็นลักษณะของ ทั้งป้องกันรากเน่าโคนเน่าแล้วก็ผสมเขาเรียกว่า สารชีวพันธุ์นะแล้วก็สามารถฉีดพวกใบจุดได้นะใบหงิกงอพวกเพี้ยอะไรเงี้ยที่มาเกาะกินใบก็ช่วยได้นะมันจะลงท้ายด้วย พลัด ไตรโคเดอร์มาพัดอะไรแบบนี้นะฮะ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆและหลายท่านนะครับคนที่รักการปลูกต้นไม้ชอบการปลูกต้นไม้นะครับต้นไม้ของเราก็จะได้สวยและสมบูรณ์ไม้ผลก็ได้กินผลไม้ใบก็ได้กินใบไม้สวยงามก็ได้ดูไม้ที่สวยงามใบที่สวยงามดอกที่สวยงามคลิปนี้ผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ